นายวรวิทย์ศรีอนันต์รักษากรรมการกำกับกิจการพลังงานครับบอกว่าบอร์ดกกพ.นะครับมีมติให้ทำหนังสือถึงผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟภ.ครับให้ติดตามและกวดขันในพื้นที่เสี่ยงนะครับเช่นพื้นที่บริเวณชายแดนบ่อนการพนันที่อาจจะเป็นพื้นที่ทำงานของขบวนการคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ายาเสพติดครับเพื่อดำเนินการตัดหม้อแปลงไฟฟ้าให้หมดป้องกันไม่ให้เกิดการนำไฟฟ้าไปใช้ทำลายประเทศครับบอร์ดกกพ.เนี่ยติดตามเรื่องคอลเซ็นเตอร์มาอย่างต่อเนื่องครับและล่าสุดกสทช.ได้สั่งให้ตัดสายอินเทอร์เน็ตแต่ก็ยังไม่มีข้อสั่งการเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับแต่เรื่องนี้มองว่าเป็นบ่อนทำลายประเทศครับที่ต้องรีบดำเนินการถ้าชาวบ้านในพื้นที่พบเห็นการทำงานของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าครับเพื่อเข้าไปตัดหม้อแปลงครับ
จนเราตกผลึกแล้วว่า จะต้องดำเนินการนะครับก็เลยมีมติ นะเป็นมติของบอร์ด นะครับท่านก็ไปบอกกันแล้วกันนะไปช่วยให้ชาวบ้านช่วยดูด้วยไอ้ตรงไหนมีหม้อแปลงนะเอาง่ายๆก่อนดูก่อนว่าไอ้ฟ้าฝั่งนู้นตอนกลางคืนมันสว่างมากเนี่ย ให้มาดูใกล้ๆฝั่งเราอะ แถวนั้นมีหม้อแปลงไหมบ้านชาวบ้านอะหม้อแปลงตัวเบ้อเร่อเลย ถ้ามีก็ใช่แล้วล่ะ นะมันจะเป็นตามดตาแมงอะแบบ ทีละนิดเป็นกองทัพมดอะเล็กๆน้อยๆมุดเข้าไปอะนะครับอันเนี้ยผมคิดว่า น่าจะตรวจสอบได้ไม่ยากให้ชาวบ้านช่วยดูหน่อยแล้วทราบก็แจ้งมาที่กกพ.หน่อยผมก็อยากไปดูเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะได้ช่วยชวนการท่านการไฟฟ้าภูมิภาคไปดูด้วยนะครับไปตัดออกว่าพวกนี้มาทำร้าย พวกเรานะครับ